แสดงธรรมมาสักกันหนึ่งแจกเขาเพิ่นกินข้าวแลงแล้ว พรุ่งนี้เช้าก็คงจะตักบาตร ดังนั้นก็ขอให้พวกเราได้ พิจารณา ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้คิดอยู่เสมอว่า ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีของเราไม่มีอะไรเป็นของเรา ว่าเราก็ไม่มี ในเราเราก็ไม่มีในสิ่งใด ให้เพียงคิดเสมอว่าเป็นของเพียงอาศัยชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น ในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นของเราที่แท้จริง เป็นเพียงอาศัยชั่วคราว นะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แม้แต่ร่างกายเราก็อาศัยชั่วคราว พออเนกท่านก็อาศัยแค่ชั่วคราว หกสิบห้าปี อาศัยชั่วคราวเท่านั้น ก็คืนสู่ธรรมชาติไม่อยากเอาไม่อยากให้เขาก็ต้องเอาถึงเวลาก็เอาคืน ถ้าเป็นอย่างนั้น นะพวกเราก็มาอาศัยชั่วคราวยืมก็มาใช้ ยืมเขามาใช้ยืมธรรมชาติมาใช้ ขอให้พวกเราได้ ได้พิจารณา เราเรามาเกิดเป็นมนุษย์ก็ถือว่ามีบุญ มีบุญมาก แต่ถึงกันนั้นว่าเราเป็นมนุษย์มีบุญมากก็ยังมีทุกข์อยู่ ถ้าไม่เป็นมนุษย์อาจจะเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตอสุรกาย สัตว์นรกอาจจะทุกข์ขนาดไหนโยมพ่อโยมแม่ให้ลองคิดดู ขนาดเราเป็นมนุษย์เราก็ยังทุกข์ ถ้าไปเป็นสัตว์เดรัจฉานจะทุกข์ขนาดไหนนี่คือว่าเรามีบุญนะเนี่ยยังทุกข์อยู่ มาได้อัตภาพมนุษย์เป็นสุดประเสริฐแต่ก็ยังทุกข์อยู่ โรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆอุปสรรคที่ประดังประเดมา แต่ก็ให้เราได้เข้าใจว่ามันเป็นธรรมดา ยิ่งถ้าเราได้เห็น สัจธรรมเห็นความจริงแล้วมันก็ไม่อยากได้อะไร ไม่ได้อยากปฏิบัติให้เขาถึงธรรม ถ้าได้ดวงตาเห็นธรรมโอ้พวกเราจะไม่ได้ ไม่ได้ไปยินดียินร้ายอะไร อืม อืม ว่าว่าล่างดอก ไม่ได้ยินดียินร้ายอะไรพวกเรา รู้แล้วว่ามัน ถ้าเราเข้าใจธรรมะล่ะมันจะเห็นว่ามัน ได้มาเสียไปเสียไม่เสียดีอกดีใจอะไรมากมาย เพราะมัน มันถ้าเราไป ยินดียินร้ายกับสิ่งเหล่านั้นสิ่งที่มันไม่เที่ยงแล้วมันก็จะทำให้เราเป็นทุกข์ก็เหมือนว่าทำร้ายตนเอง แต่ถ้าเราเข้าใจธรรมะในดวงตาเห็นธรรมระดับเป็นพระโสดาบันเนี่ย จะไม่ค่อยไปยินดียินร้ายอะไร จะไม่ได้ไปดีอกดีใจเสียใจได้มาเสียไปอะไรมากมาย เพราะมันเป็นอะไรที่เรารู้แล้วว่ามันอยู่ชั่วคราวได้มา เสียไป จะอยู่กับเราก็ไม่ได้นานไม่ว่าจะเป็นสิ่งของทรัพย์สิน คนรักคน คนที่เรารักคนที่เราเกลียดก็ตามวันหนึ่งก็ต้องจากกันอยู่ดี นะ เพราะเราจึงพยายามที่จะต้อง ตั้งสติให้ดีๆและระลึกถึงบุญกุศลเราให้มาก ทำความดีให้มากๆไม่ว่าเราจะช่วยคนอื่นช่วยคนทุกข์ยากสงเคราะห์ สัตว์สงเคราะห์คน ทุกข์ยากลำบากกับเรา ถ้าเราคิดถึงเราเราก็เลยมีความสุข <coughs> ให้ทานทำบุญสุนทาน ตามที่เราทำได้ก็ระลึกถึงบุญเราทำ ก็จะทำให้ใจเรามีความสุข เราได้ทำสมาธิอย่างเงี้ยได้นั่งสมาธิวันละเล็กละน้อยเดินจงกรมสวดมนต์ฟังธรรม เราก็ระลึกถึงแล้วมันก็มีความสุขคือเราได้ทำ ถ้าเราได้ทำแล้วเรา เราระลึกถึงเวลาไหนมันจะมีความสุข ไม่ว่าจะบุญอะไรที่เป็นบุญ เพราะว่าชื่อของบุญเป็นชื่อแห่งความสุขนิดเดียวหน่อยเดียว ให้ความสุขบุญเพราะว่าเป็นชื่อของความสุข จะล้างห้องน้ำจะปัดกวาดถูศาลาจะล้างถ้วยจะพากันทำอาหารขึ้นโต๊ะให้ครูบาอาจารย์ช่วยกัน จะทำอะไรที่เราทำได้เราจะเห็นได้ว่าบุญเนี่ยมันคือความสุข ปัดกวาดดูแลช่วยกันเนี่ยพวกเรามีแต่มีแต่รู้สึกว่าเหมือนเรามาสั่งสมบุญ เราได้รักษาศีลห้าศีลแปดพิจารณาแล้วว่ามีความบริสุทธิ์อย่างเงี้ย ไม่ด่างไม่พร้อยไม่ขาดไม่ทะลุ มีความภูมิใจศีลข้อนี้ก็ดีข้อนี้ก็ดีข้อนั้นระลึกถึงศีลานุสติ ก็มีความสุข ได้นั่งสมาธิเดินจงกรมฟังธรรมสวดมนต์โอ้ยเป็นบุญของเรา คิดถึงเวลาไหนมีความสุข ไม่ ไม่มีความรู้สึกว่า เราขาดทุนถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ เรามาเชื่อว่าถ้าพวกเราสร้างความพอใจสร้างความ ความดีให้มากๆใจเราจะมีความสุขขึ้นเรื่อยๆนะขอให้พวกเราได้คิดว่าบุญเนี่ยเป็นชื่อแห่งความสุข ได้ให้ศึกษาบุญดีๆบุญอะไรบ้างที่จะทำให้เรามีความสุข บุญให้ทานบุญรักษาศีลบุญสวดมนต์ภาวนา บุญขวนขวายในกิจที่ชอบบุญ อ่อนน้อมถ่อมตนไวยาวัจมัยบุญให้ส่วนบุญปฏิทานามัย บุญอนุโมทนา ปัตตานุโมทนามัย บุญฟังธรรมธรรมสวนามัยบุญแสดงธรรม สนทนาธรรม บุญทำความเห็นให้ตรงเป็นสัมมาทิฏฐิทิฏฐุชุกรรม บุญเหล่านี้จะทำให้เรามีความสุข ทำได้มากก็มีความสุขมากสบายใจมากเย็นเย็นใจมาก บุญนี่ก็จะทำให้เราไปสู่ทาง ทางสว่างทางพ้นทุกข์ ไม่ลำบาก ไปอยู่ไหนก็ไม่ลำบาก อยู่ตรงไหนที่ใดบุญนี้จะไม่ให้เราลำบาก จะมีอยู่มีกินแม้จะเจอสถานการณ์เลวร้ายแต่มันก็มีคนมาช่วย มาครับมาให้ประคับประคองเราได้ก็เรียกว่าปาฏิหาริย์ของบุญ สังเกตดูก็ได้โยมพ่อโยมแม่เวลาเราเจอสถานการณ์คับขันอะไรต่างๆบุญนี้บางทีถ้าเราได้สั่งสมแล้วจะมาช่วยก็เรียกว่าปาฏิหาริย์ของบุญ เรียกว่าบุญญฤทธิ์ ที่จะทำให้เราได้ ได้แคล้วคลาดปลอดภัยหรือว่าได้สมความปรารถนา เราก็ดูปัจจุบันเราก็ได้โยมแม่เนี่ยพวกเรามาดูปัจจุบันของเรา ขณะนี้เราอยู่ขณะนี้เป็นยังไง แม้แต่พระสงฆ์เหมือนกันก็มาจากขณะนี้เราอยู่ยังไงอยู่ ยังไงทานยังไงฉันยังไงนอนยังไงเป็นอยู่ยังไง ให้สังเกตว่าถ้าเราไม่มีบุญเนี่ยจะไม่ลำจะไม่ทุกข์จะไม่สบาย จะมีแต่ความลำบากจะมีแต่ความทุกข์ แต่ขณะนี้ปัจจุบันนี้ให้เรารู้ว่านั่นคือบุญของเรา มาอยู่สบายใจสบายรักษาศีลก็สบาย สวดมนต์นั่งสมาธิก็สบายมาอยู่ด้วยกันก็มีความรักความเมตตากัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันด้วยความสบายใจ อันนี้คือบุญเนี่ย อย่าไปมองอดีตไปมองอนาคตมองปัจจุบัน มองดูว่าปัจจุบันนี้เราเรามีบุญแล้วเนี่ยแต่เราบางเราเราไม่ไม่รู้ว่าตัวเองมีบุญ ไม่รู้ว่าเรามีบุญ บุญก็คือความสุขใจความอิ่มใจความสบายใจ นั่นแหละเป็นอย่างนั้นให้มองดีๆนะเรามีอยู่มีกินมีอะไรไปมาสะดวกมี ที่หลับที่นอนมีเสื้อผ้ามีอะไร มีกัลยาณมิตร มีหมู่ดีคณะดี ก็ยิ่งเป็นบุญของเราอีกนะ หาโอกาสอย่างนี้ไม่ได้ง่ายๆถ้าไม่มีบุญที่เราสั่งสมมา อาตมาอยากให้โยมพ่อโยมแม่ครูบาอาจารย์ได้เห็นบุญตนเองว่า เราอย่าไปคิดอะไร ที่มันยังไม่ถึงเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราดูเราดูดูการเป็นอยู่ของเรา <coughs> ถ้าคนไม่มีบุญเนี่ยโอ้ยลำบากจะอยู่จะฉันก็ลำบากจะไปจะมาก็ลำบาก จะอะไรก็ตามลำบากปัจจัยสี่มันจะขาดจะเกินหมด มันจะไม่ไม่ ไม่ ไม่พออย่างอัตภาพ แต่ถ้ามีบุญแล้วมันจะอยู่สบายอย่างไง ยิ่งเรารู้สึกว่ามีอุปสรรคมากก็ได้ก็ยิ่งจะต้องทำบุญให้มากบุญสิบอย่างเนี่ย ด้วยเดชบุญทั้งสิบป้อง เอาเลยบุญไม่เสียเงินมีตั้งเก้าอย่าง บุญเสียเงินมีข้อเดียวคือทานนามัย นะให้ทานอันอื่นก็ไม่เสียให้ธรรมทานให้อภัยทาน ให้รอยยิ้มเป็นทานให้วาจาเป็นทานให้ใบหน้าเป็นทาน ให้แววตาเป็นทานให้กายเป็นทานตอนนี้ก็ไม่ได้เสียเงิน ให้ ความยุติธรรมให้ความรู้สึกที่ดีกับเพื่อนทุกทุกคน นี่ก็เป็นให้เหมือนกัน นั้นถ้าเราเข้าใจแล้ว บุญ ไม่ได้เสียเงินยิ่งมาก รักษาศีลไม่ได้เสียเงินภาวนาไม่ได้เสียเงิน นั่งเวลาไหนขณะไหนตรงไหนที่ใดเวลาใดเป็นบุญเวลานั้น ถ้าในความสงบในสมาธิแล้วก็ยิ่งเป็นกุศล ยิ่งเป็นความสุขที่ละเอียดที่ประณีต ที่ไม่มีอะไรก็มีความสุข แค่มานั่งดูลมหายใจเข้าออกเฉยๆก็มีความสุข ยิ่งพิจารณาเห็นกองสังขารความเป็นทุกข์ไม่เที่ยงเป็นอนัตตาก็ยิ่งจะมีความเย็นใจสบายใจขึ้น สุขแล้วก็ สุขยิ่งๆขึ้นไป จนไม่มีความทุกข์ในใจคือมันปล่อยมันวางในโมทุกเรื่องทุกราวที่เกิดขึ้น มองเห็นว่าไม่มีอะไรเป็นแก่นสารสาระชีวิตเกิดขึ้นแล้วก็จะเสื่อมไป ไม่อยากตายก็ต้องตายไม่อยากเก็บก็ต้องเก็บไม่อยากแก่ก็ต้องแก่มันก็จะเป็นไปตามอย่างนั้น ในเมื่อพวกเราได้รู้อย่างนี้แล้วพวกเราก็ควรที่จะ พิจารณาให้พอใจในกุศลธรรมสั่งสมบุญให้มาก บุญสิบอย่างเนี่ยทำให้มากเลย เราได้รักษาศีลให้พอใจในศีลศีลนะก็ ก็ มีคุณมีอานิสงส์มากมาย ให้เราไม่ตกอบายภูมิด้วย แม้ยังไม่ถึงธรรมไม่บรรลุธรรมแต่ก็ไม่ตกนรก เป็นเปรตอสุรกายแท้ฉานเพราะศีลคุ้มครองศีลรักษา ศีลรักษา จิตดวงนี้ไม่ให้ตกต่ำนะถ้าเราเข้าใจแล้วเราจะเพิ่ม ความเชื่อความศรัทธาให้ยิ่งขึ้นไป รักษาศีลสวดมนต์ภาวนาไม่ขาดของเราทำ ที่เราทำได้เรามี ครูบาอาจารย์กัลยาณมิตรให้โอกาสให้เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย ท่านก็มีความเมตตาให้อนุให้โอกาสให้เวลา ทุกคนต่างอยากจะดี อยากจะมีความ เพียรอยากจะมี กัลยาณมิตรอยากมีครูบาอาจารย์ที่ดี แต่บางครั้งสุขภาพร่างกายอาจไม่เหมือนกันเราก็อนุ อนุเคราะห์กันด้วยความเมตตาให้อภัย คิดว่าเราคิดถึงแต่เรื่องดีๆต่อกัน ถ้าเราคิดแต่เรื่องดีๆต่อกันเนี่ยเราจะมีความสุขมาก นะคนนั้นคนนี้ที่มาเป็นยังไงยังไงให้เราคิดแต่เรื่องดีๆใจของเรามันจะดี ไม่มีหรอกที่จะคิดร้ายกันเนี่ยถ้าจิตเราดี จะให้จิตดีได้ก็ฝึกฝึกสมาธิ ถ้าจิตเป็นสมาธิจะไม่คิดร้ายใครจะไม่ทำร้ายใคร จะไม่พูดร้ายใครจะมีแต่ความรู้สึก เป็นเพื่อนร่วมโลกเกิดแก่เจ็บตาย เรามีความสุขก็ยิ่งอยากให้คนอื่นมีความสุข อยากให้เขาได้มารักษาศีลอยากให้มานั่งสมาธิสวดมนต์ อยากให้มาฟังธรรมเพราะ จะทำให้ใจของเรามันสบาย เวลามีปัญหามีอุปสรรคคนที่ยังปลงยังวางไม่ได้ก็เพราะไม่เข้าใจธรรมะ เพราะยังไม่เข้าใจธรรมะยังไม่เข้าใจความจริงก็ยังจะต้อง คิดต่างๆนานาตีราคาได้มาเสียไปทางโลก แต่ถ้าเราได้ถึงธรรมแล้วมันจะไม่ได้ไปอะไรมากมาย มีแต่เห็นว่าถ้าเราไปยินดียินร้ายไปสุข ไป ไปสุขไปทุกข์กับสิ่งเหล่านั้นมันก็จะเหมือนกับทำร้ายตนเองเพราะสิ่งเหล่านั้นถ้าไปยึดเวลาไหน ทุกสิ่งในอย่างในโลกนี้มันจะทุกเวลานั้น เรารู้แล้วว่าถ้าทุกข์ เกิดขึ้นใครก็ช่วยเราไม่ได้ถ้าเราไม่ช่วยตนเอง ถ้าเราไม่เอาธรรมะไม่ระลึกถึงธรรมพระพุทธเจ้ามีสติ มันทุกข์เพราะเรื่องอะไรเนี่ยต้องถามถามมัน มันทุกข์เพราะเรื่องอะไรก็พิจารณาไปทุกเรื่องนี้เรื่องนี้ทำไมถึงทุกข์ทุกข์เพราะเรื่องอะไรมันก็จะค่อยๆมีปัญญา มันจะเกิดเห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสารเห็นที่เกิดมา ขนาดเป็นมนุษย์ว่ามีบุญแล้วยังทุกข์ ถ้าไปเป็นเปรตอสุรกายเดรัจฉานจะทุกข์ขนาดไหนอย่างเงี้ย ให้เราคิดดู ให้พิจารณาว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราเกิดมาไม่มีอะไรเป็นของเราที่แท้จริง แม้จะมีก็เป็นมีเพียงชั่วคราวชั่วคราวเท่านั้นจะมีรถ มีบ้านมีเงินมีทรัพย์สมบัติเพียงอาศัยชั่วคราว แม้ร่างกายนี้ก็อาศัยชั่วคราว นะที่เราเผาเผาอเนกเนี่ยก็ชั่วคราว ร่างกายมันมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆมันก็จะเป็นอย่างนั้นทุกคนแม้ไม่ได้มีโรคมีภัยแต่มันก็จะเป็นอย่างนั้น จะเจ็บจะไข้ น้อยไข้มากก็ต้องเป็นอย่างนั้นเหมือนกันธรรมดา สิ่งเหล่านี้ให้เราเรียนรู้ไม่ใช่เราให้เราหนี ให้เราไม่ยอมรับคำสอนพระเจ้านะให้เราเรียนรู้แล้วก็ยอมรับความจริงแล้วก็พิจารณาความจริงทำความจริงได้ให้มันแก้ในใจ ให้มันรู้แจ้งเห็นจริงแล้วก็วิปัสสนาปัญญาถ้ารู้แจ้งเห็นจริงแล้วมันจะไม่ทุกข์กับทุกสิ่งทุกอย่าง ไอ้ที่เรามันทุกข์เนี่ยเพราะมันยังไม่รู้แจ้งเห็นจริงมันยังสติปัญญามันยังหลงมันยังยึดยังมั่นอยู่นะ ถ้าเราพิจารณาดีๆเราจะเห็นโอ้ยมันอยู่ มันอยู่ใกล้ๆระหว่างทุกข์กับไม่ทุกข์ระหว่างสุขกับไม่สุข ระหว่างยินดียินร้ายไม่ยินดียินร้ายมันอยู่กับตรงรู้ทันตรงสติ ที่เราไปรู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้ทัน ถ้าเรามีสติรู้ทันอารมณ์ อารมณ์เหล่านั้นมันจะไม่มีอิทธิพลต่อเราไม่ว่าจะเป็นความโกรธความโลภความหลง ความสุขความทุกข์อะไรถ้าเรารู้ทันเราจะเฉยได้ มันผ่านมาผ่านไปวิ่งมาวิ่งไปเดินไปเดินมา อารมณ์ต่างๆมันจรมา ถ้าเราฝึกสติดีๆเราจะรู้ว่าโอ้มันเกิดดับมันเกิดดับ ไม่มีอะไร ถ้าพวกเราเข้าใจเราจะเฉยได้มีสติรู้สึกตัวทั่วพร้อม ได้จิตที่อยู่กับปัจจุบันเนี่ยเป็นจิตที่ประเสริฐที่สุด เป็นจิตที่มีความสุขที่สุด เพราะมันรู้ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในปัจจุบัน แล้วก็จะวางทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในปัจจุบัน ยันฝากโยมพ่อโยมแม่ไว้ อ่ะขอโมทนาสาธุได้บุญหลายๆมีความสุขความเจริญ คุ้มรักษาพระคุ้มครองเตรียมน้ำกวนเด้อใครมีน้ำใครไม่มีน้ำก็แผ่บุญอุศลออกแก่กิจแก่ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ภิติโย วิวัญชันตุสัมภโรโควินัสตุมันเตภวะวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวะหันนาสิเลสันนิจัมโบธาปัญจายิโนจาตารโรธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังภารังอายุโทมภารังโทเทียโรวันโทปฏิภาณโทสุขังสันทาธรรมเมธาวิสุขังโสอธิการจันติอายุทันตวังพระรังวันดังสุขังจัมปฏิภาณโททิงคายุยาสวะโหติยันตยะทุมปัมปัญจันติติภวตุสัมปัมบัมคาระระหันตุสัมภเทวันตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุมเตภวตุสัมปัมบังคาระระหันตุสัมภเทวันตาสัมภธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัมปัมบังคารังรังขันตุสัมภเทวันตาสัมภสัมฆา นุภาเวนัสทาโสทิภาวันตุเต หันธรรมยังตังกนิกปัจจวิกนปะทังปนามาเส ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑาปาตังปฏิเสวามิเนวันทวายานามาทายานามันตนายานาวิภูสนายายาวันเทวะอิมาสกายาสติติยายาปนายาวิหิงสุปารติยาพระมจริยานุคาหายาอิติปุรานันจะเวทนาปฏิหังคามินวันจะเว นะอุปาเทสามิยาตาราจะเมภวิสติอนวัชันจะภาสุวิหารโรจาติ